ชิกทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและกดรับชมนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ก็เหมาะสำหรับพี่น้องที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานนะครับ ในราคา 65,000 บาทนะครับ ราคาสดนะครับ เป็น Toyota Exsior ปี 1999 นะครับ ถ้าใครมีงบพอประมาณนะครับ อยากได้รถไว้ใช้งานที่ไม่ต้องไปผ่อนให้เสียเวลานะครับ แต่ก็ต้องแลกมาด้วยรถที่อายุปีลึกหน่อยนะครับ แต่คันนี้นะครับ ผมก็เช็คมาแล้วในระดับหนึ่งนะครับ อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับ แล้วสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้ก็เดี๋ยวไว้ชมด้านหลังนะครับ มาดูภายในกันครับ ก็สภาพตามการใช้งานนะครับ ก็ผ่านการใช้งานมานานหลายปีนะครับ แต่เมื่อเทียบกับการดูแลรักษาของเจ้าของนะครับ ถือว่าเป็นรถที่ค่อนข้างน่าใช้นะครับ สภาพโดยรวมสวยงาม ไม่บิดไม่เบี้ยวนะครับ จากรูปที่เห็นและสีก็โอเคนะครับ ถ้าใครชื่นชอบหาทางประหยัด แล้วก็อยากจะสำรองงบไว้เผื่อใช้ในอนาคตนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับ อย่างที่บอกครับผมจะหารถแค่เท่าที่คุ้มค่าครับ ไม่เอาราคาแพงมานำเสนอนะครับ ก็มีไว้ให้พี่น้องได้เลือกสรรตามงบประมาณตามความสะดวกตามความชอบตามความเหมาะสม และที่สำคัญที่สุดนะครับ ลูกค้าจะจ่ายตังก็ต้องให้มันเหมาะกับความคุ้มค่าของเงินนะครับ ยิ่งช่วงเศรษฐกิจแบบนี้มีโควิดแบบนี้นะครับ อะไรที่ save ได้ก็ save นะครับ แต่เมื่อพูดถึงรถยนต์ก็คือความจำเป็นอย่างหนึ่งของทุกคนที่ใช้รถอยู่นะครับ ขาดรถไปมันก็ไม่สะดวกสบายเท่าที่ควรนะครับ ก็สำหรับช่องผมก็เน้นประหยัดครับ แต่ต้องคุ้มค่าด้วย ที่สำคัญนะครับ ถ้าใครชื่นชอบก็ติดต่อสอบถามนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรนะครับ ติดต่อกับเจ้าของนะครับ พูดคุยเรื่องราคาส่วนลดกันเองนะครับ สามารถติดต่อดูรถได้แถวนวมินทร์เกษตรนวมินทร์นะครับ สตรีวิทยา 2 นะครับ รถคันนี้เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับ แอร์แบ็กนะครับ ก็จากสายตาที่มองนะครับ ถ้ามีใครสนใจต้องรีบติดต่อเลยนะครับ ราคาไปพูดคุยกันเอาเอง ติดต่อได้เลย เบื้องต้นจากดูนะครับ ก็สวยงามนะครับ ไฟหน้าไฟท้ายยิ่งล้อนี่ก็เป็นล้อตัวใหม่นะครับ เขาเปลี่ยนมาให้แล้วเป็น ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นล้อของ Altis นะครับ ตัวนี้ สภาพโดยรวมสวยครับ ขับไปไหนก็ยังดูดีนะครับ ที่สำคัญฝนตกไม่เปียกแดดออกไม่ร้อน ที่สำคัญคือประหยัดนะครับ ไม่ต้องไปผ่อนในราคา 65,000 บาทก็ถือว่าคุ้มค่าครับ แต่ที่แน่นอนที่สุดก่อนที่ท่านจะตัดสินใจต้องพูดคุยเจรจาและไปทดลองขับนะครับ ขับปุ๊บก็รู้แล้วครับ ว่ามันเป็นสภาพแบบไหนมีอะไรที่ต้องแก้ไขแล้วก็คำนวณดูนะครับ แล้วก็เจรจาต่อรอง สภาพภายในนะครับ ก็ยังสวยงามอยู่นะครับ ตามอายุการใช้งานนะครับ มาดูเครื่องยนต์นะครับ สะอาดแล้วก็เรียบร้อยนะครับ ก็ นี่นะครับ เครื่องตัวนี้มันทนมากนะครับ แต่ก่อนมันเป็นเครื่องแท็กซี่นะครับ เข้าอู่ไหนก็ยิ้มครับ ตัวนี้เครื่องยนต์1,600นะครับ ออโต้นะฮะ ถ้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้เลย หรือถ้าท่านใดยังไม่เจอรถที่ถูกใจกดติดตามไว้นะครับ แล้วก็ฝากคลิปฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ